ฟ้าใหม่ละละนะน้องสงกรานต์เราร้องทำนองเพลงโทนโยนไงจ้าโทนป้าโทนโทนทั้งโยกทั้งโยนเย้ายวนยั่วใจ
วันตรุษหยุดการหยุดงานสังคมชาวบ้านสิครานคลึกครื้นเรื่องสงกรานต์กันพอขวัญชื่นชื่นฉลองวันคืนจนคืนเพลงคลานดอกเอ๋ยมะเขือแม่ตัวเนื้อมันเต้นเชิญน้องมาเล่นสงกรานต์
เอาเชิญน้องขึ้นวิมานรับฟ้าสงกรานต์กันกับพี่มาไร เอาเชิญน้องขึ้นวิมานรับฟ้าสงกรานต์กันกับพี่มาไร ฟ้าใหม่ละละนะน้องสงกรานต์เราร้องทำนองเพลงโทนโยนไงจ้าโทนป้าโทนโทนทั้งโยกทั้งโยนเย้ายวนยั่วใจ
ฟังพี่นี่ชวนพี่ชานควันเอ้ยมันเปิ่นสะเทินท้อถอยชีวิตชีวาเรานะน้อยๆรำแล้วจะพลอยลอยควางกลางลานดอกเอ้ยฟักทองรักจะร้องรำเต้นประสาเราเล่นสงกรานต์
เอามาสิถ้าต้องการสำเริงสำราญกันเป็นคู่คู่ไป
เอามาสิถ้าต้องการสำเริงสำราญกันเป็นคู่คู่ไป
ฟ้าใหม่ละละนะน้องสงกรานต์เราร้องทำนองเพลงโทนโยนไงจ้าโทนป้าโทนโทนทั้งโยกทั้งโยนเย้ายวนยั่วใจ
รำคู่อยู่เคียงใกล้กันและสายสวงมันสั่นมันซึมเสียวงามแท้รำไทยเลื่อยไหลลดเลี้ยวเราร้อยก่อนเกลียวเปลียวปลิวปลิวลมดอกเอ๋ยชะบาเหมือนนางฟ้ามาไกลมาเย้ายวนให้หลงชม
อ๋อ นางฟ้าน่าชื่นชมสวยจริงสวยสมงามตรงผมสบาย
อ๋อนางฟ้าน่าชื่นชมสวยจริงสวยสมงามตรงผมสบาย
ฟ้าใหม่ละละนะน้องสงกรานต์เราร้องทำนองเพลงโทนโยนไงจ้าโทนป้าโทนโทนทั้งโยกทั้งโยนเย้ายวนยั่วใจ
รำคู่อยู่เคียงพี่ชายหัวใจมันสายโยนสายยายขวาเดินสายคนพันก็ควันคลอยฟ้าไปค้างไปคาสุขาวดีสวรรค์สงกรานต์แสนสนานสนุกรำแล้วเป็นสุขทุกที
สิเธอถึงว่านะสิสงกรานต์ทั้งปีรำกับพี่เรื่อยไป
สิเออถึงว่านะสิสงกรานต์ทั้งปีรำกับพี่เรื่อยไป
ฟ้าใหม่ละละนะน้องสงกรานต์เราร้องทำนองเพลงโทนโยนไงจ้าโทนป้าโทนโทนทั้งโยกทั้งโยนเย้ายวนยั่วใจ ฟ้าใหม่ แล้วละนะน้องสงกรานต์เราร้องทำนองเพลงโทนโทนไงจ๊ะโทนตาโทนโทนทั้งโยกทั้งโยนแล้วยวนยั่วใจ
เรียนท่าน สงกรานต์บุญเลิศไพโรจน์ อดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ กับผมดร.ภัทรพล จำปารัตน์ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลบางแก้ว ในนามคณะกรรมการผู้จัดการดำเนินงานรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่ท่านได้มาเป็นประธานในงาน วันผู้สูงอายุแห่งชาติประจำปี 2555 ขององค์การบริหารส่วนตำบลบางแก้วในครั้งนี้ สำหรับในปีพ.ศ. 2555 องค์การบริหารส่วนตำบลบางแก้ว ได้ดำเนินการจัดกิจกรรมงานวันผู้สูงอายุแห่งชาติเหมือนทุกๆปี เพื่อให้ประชาชนกลุ่มผู้สูงอายุภายในตำบลบางแก้ว นั้นได้มีขวัญและกำลังใจ และให้ลูกหลานในพื้นที่ตำบลบางแก้วได้เห็นถึงความสำคัญ ของคนในวัยสูงอายุ พร้อมกับร่วมรดน้ำขอพรจากผู้สูงอายุ เพื่อเป็นการรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรมอันดีงามของไทยแต่โบราณสืบมา โดยมีวัตถุประสงค์ในการจัดงานในครั้งนี้ 1. เพื่อกระตุ้นเตือนให้สังคมตระหนักในคุณค่า ความสำคัญของผู้สูงอายุ 2. เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจแก่ผู้สูงอายุให้มีสุขภาพจิตที่ดีและมีความสุข 3. เพื่อ เปิดพื้นที่ให้ผู้สูงอายุ ได้เข้าร่วมกิจกรรมที่เหมาะสมกับวัยผู้สูงอายุ โดยมีกลุ่มเป้าหมาย เป็นผู้สูงอายุ และผู้เข้าร่วมกิจกรรมจำนวน 4,000 ท่าน สำหรับกิจกรรมในวันนี้ประกอบด้วย 1. การมอบโล่รางวัลแก่ผู้สูงอายุ ที่มีอายุ 70 ปีขึ้นไป จำนวน 13 ท่าน 2. การรดน้ำขอพรผู้สูงอายุ 3. การจัดร้านจำหน่ายสินค้าโอท็อปอบต.บางแก้ว 4. หน่วยงานอื่นเข้าร่วมอาทิเช่น โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพบางแก้ว โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพวัดสลุดและภาคเอกชนโรงพยาบาลปิยมินทร์เข้าร่วม อีกทั้งยังมีหน่วยงานธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์พร้อมด้วยโรงเรียนในพื้นที่ตำบลบางแก้วอีกทุกโรงเรียน การดำเนินงานนั้น องค์การบริหารส่วนตำบลแก้วได้จัดขึ้นวันที่เหมาะสมคือวันที่ 11 เมษายน 2555 ซึ่งได้ความอนุเคราะห์สนับสนุนจากโรงเรียนราชวินิตบางแก้วให้ใช้สถานที่
มีความยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับ ที่ได้มาเป็นประธานเปิดงาน ผู้สูงอ อายุแห่งชาติ ประจำปี 2555 ที่องค์การบริหารส่วนตำบลบางแก้ว ได้จัดขึ้นในวันนี้ และเป็นที่น่า ภูมิใจเป็นอย่างยิ่ง ที่องค์การปกครองส่วนท้องถิ่น ได้เห็น ความสำคัญของผู้สูงอายุ และจัดกิจกรรม พิเศษเนื่องในโอกาสนี้ เพื่อเป็นการสร้าง ความ ตระหนักในคุณค่าของผู้สูงอายุ